สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกับกัปตันแมททีเรียลนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องโปรแกรม Excel นะครับ คือช่วงนี้จะเน้นที่ Excel หน่อย เพราะว่าผมกำลังฝึกใช้ Excel เพื่อจะ ทำพวกสต็อกสินค้า รู้อะไรผมก็จะมาถ่ายทอดในคลิปนี้แหละ ส่วนคลิปนี้ผมจะมาพูดถึง สูตรปกติกับสูตร Array สูตร Array คือสูตรอะไร สูตรปกติสร้างสูตรสูตรหนึ่งจะให้ผลลัพธ์1ผลลัพธ์ แต่สูตร Array จะให้ผลลัพธ์เป็นกลุ่ม หรือให้หลายผลลัพธ์นั่นเองในสูตรสูตรเดียว โอเค เรามาดูกัน เรามาลองเปรียบเทียบให้เห็นภาพกันเลย ว่าสูตรปกติกับสูตร Array มันแตกต่างกันยังไง อันนี้เป็นขั้นเริ่มต้นนะครับ ผมมันมีลึกกว่านี้อีกสูตร Array ซึ่งผมก็ศึกษาอยู่ แต่ผมรู้ ผมก็จะมาพูดตอนขั้นต้นก่อนอันดับแรก โอเค เนี่ยผมมีชุดข้อมูลอยู่ 2 ชุดข้อมูล เป็นฝั่งปกติแล้วก็ฝั่ง Array ทีนี้ผมจะมาทำการ compare หรือว่าเปรียบเทียบระหว่างปกติกับสูตร Array นั้นแตกต่างกันยังไง โอเค เรามาดูกันเลย <coughs> ชุดข้อมูลฝั่งนี้จะเป็นชุดข้อมูลปกติ ผมก็จะใส่สูตร ลองดูนะ ผมจะทำการคำนวณ โดยการหารระหว่าง A 2 กับ B 4 B 2 โอเค ใส่สูตรก็จะใส่สูตรแล้วก็ ใส่เครื่องหมายเท่ากับ เอา A 2หาร B 2แล้วก็ enter เท่ากับ <coughs> ก็จะได้ คำตอบออกมา ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น 0.25 ระหว่าง A 2หาร B 2ก็จะได้ 0.25 ก็คือ 1 หาร 4 นั่นแหละ ทีนี้เราต้องการคำตอบ ชุด พวกนี้ ชุดข้อมูลพวกนี้ด้วย เราก็ต้องทำการก๊อป สูตร เนี่ยก็ถึงจะได้ผลลัพธ์ นี่คือสูตรปกติ แต่ฝั่งสูตร array เรามาดูฝั่งสูตร array โดยการสร้าง 1 สูตร แล้วจะให้ผลลัพธ์ทั้งหมดเนี่ยที่ผมต้องการคือผมจะให้ผลลัพธ์ ผมจะเลือกทั้งหมดเนี่ย ผมต้องการผลลัพธ์ของชุดข้อมูลทั้งหมด โอเค เราทำยังไง มาเริ่มกันเลยครับ มาดู คลิกคลุม เซลล์ที่ต้องการ คลุมให้หมด แล้วก็ใส่สูตร ก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับ เท่ากับ แล้วก็ ชุดข้อมูลฝั่งนี้ หาร ข้อมูลฝั่งนี้ ก่อนที่เราจะกด enter ถ้ากด enter เลย สูตรจะไม่ทำงาน สูตรจะไม่ทำงาน โอเค ก่อนที่เราจะกด enter ที่ก่อนจะให้ผลลัพธ์ออกมา เราก็ต้องกด Ctrl บวก Shift แล้วก็ enter เนี่ยเราสร้างสูตรสูตรเดียว แต่ให้ผลลัพธ์ ได้หลายผลลัพธ์เนี่ยแหละ เป็นสูตร array นี่เป็นขั้นพื้นฐานขั้นต้น เราประยุกต์ใช้งานกับ ได้หลายงานได้ผมว่า โอเค สูตร array กับสูตรปกติก็ประมาณนี้ ความแตกต่างกัน สูตรปกติก็คือสร้างสูตรหนึ่งก็ให้ผลลัพธ์1ให้ผลลัพธ์เท่ากับ1ส่วนสูตร array สร้างสูตรสูตรหนึ่งให้ผลลัพธ์มากกว่า1หรือหลาย ๆ ผลลัพธ์ เหมือนที่ผมยกตัวอย่างให้ดู เปรียบเทียบให้ดู โอเค คลิปนี้ผมขอพูดเพียงเท่านี้ก่อนแล้วก็ EP ต่อไปผมจะ ทำเกี่ยวกับเรื่องสูตร array นี่แหละ ประยุกต์ใช้งานยังไงเพื่อจะให้ มีประโยชน์ ต่อการใช้งานของเรา โอเค คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกัปตันแมทเรียลด้วยนะครับ โอเค ผมจะได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ มีประโยชน์แบบนี้ต่อๆไปเรื่อยๆ โอเคครับ